ภารกิจของนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการเปิดกล่องของขวัญตำรวจเพื่อมอบให้กับประชาชนจำนวน 4 โครงการนะครับช่วงปีใหม่ 2568 นี้ทั้งที่พักฟรีวิวดีราคาถูกพร้อมกับเชิญชวนให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cyber Check จากทางตำรวจไซเบอร์เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพนั่นเองครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดนิทรรศการของขวัญปีใหม่พุทธศักราช 2568 ของตำรวจที่มอบให้แก่ประชาชนณบริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนพระรามที่ 1 เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครครับ โดยมีพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้การต้อนรับ จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้เปิดกล่องของขวัญที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมอบให้กับประชาชนเป็นโครงการต่างๆและเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการ Cyber Check โครงการบูรณาการระบบบริหารรับแจ้งเหตุนักท่องเที่ยว 1155 และศูนย์ประสานงานการแก้ปัญหานักท่องเที่ยวแบบศูนย์รวม รวมถึงโครงการส่วนลดพิเศษสำหรับที่พักและโครงการห้องพักทั่วไทยจากใจตำรวจทางหลวงจำนวน 205 แห่งทั่วประเทศอีกด้วยนั่นเองครับ สำหรับกล่องของขวัญ 4 กล่อง 4 โครงการก็ประกอบไปด้วย 1. โครงการ Cyber Check ของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอท.หรือตำรวจไซเบอร์นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยครับท่านก็เป็นตัวแทนแล้วก็แนะนำสำหรับแอปพลิเคชันแล้วก็โครงการต่างๆภายในบูธนิทรรศการของทางตำรวจไซเบอร์ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบนั่นเองครับเคียงคู่กับท่านผบ.ตร.ของเราก็คือบิ๊กต่ายนั่นเองครับซึ่งทางตำรวจไซเบอร์ได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันป้องกันภัยออนไลน์ให้กับประชาชนโดยจะรวบรวมหมายเลขโทรศัพท์ลิงก์และบัญชีที่คนร้ายใช้หลอกลวงประชาชนมารวบรวมไว้ในแอปพลิเคชันนั่นเองครับเรียกว่าลิงก์ไหนที่เป็นลิงก์ของมิจฉาชีพหรือมีความเสี่ยงนะครับทางตำรวจไซเบอร์ก็ได้รวบรวมเอาไว้แล้วในแอปพลิเคชันดังกล่าวนั่นเองครับ โครงการที่2นะครับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจัดทำโครงการบูรณาการระบบบริหารรับแจ้งเหตุนักท่องเที่ยว 1155 และศูนย์ประสานงานการแก้ปัญหานักท่องเที่ยวแบบศูนย์รวมซึ่งก็ได้มีการเพิ่มภาษาให้บริการกับนักท่องเที่ยวเพิ่มมาอีก 3 ภาษาด้วยกันนะครับนั่นก็คือฝรั่งเศสเยอรมนีและภาษาอินเดียนั่นเองพร้อมทำงานร่วมกับศูนย์ 191 ทุกพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police Application หรือว่า TTPA นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ ก็เป็นแอปของตำรวจท่องเที่ยว เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ ไปต่อกันที่กล่องที่ 3 สำหรับกล่องของขวัญปีใหม่นะครับ ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มอบของขวัญให้กับประชาชน นั่นก็คือโครงการส่วนลดพิเศษสำหรับที่พัก โดยใช้ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรก็คือเป็นอาคารแห่งใหม่
ค่ะ
ความสูงกว่า 30 ชั้น ที่ตั้งอยู่ณสำนักงานตำรวจแห่งชาติแห่งนี้นะครับ
อืม
ก็จะมีการใช้ศูนย์ฝึกอบรมดังกล่าวนะครับ ซึ่งเป็นบ้านพักสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็มีสำนักงานในรูปแบบของโรงแรม และก็มีพูลวิลล่า คือมีสระว่ายน้ำอยู่ชั้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะจัดให้กับประชาชนในราคาพิเศษ
อืม
โดยมีที่ตั้งนะครับก็นะฮะอยู่ใกล้ทะเลด้วยนะครับสำหรับนะฮะศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร และสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำหรับจุดนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆทะเลอย่างที่บอกนะครับก็คือที่อำเภอบางละมุง
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีเนี่ยครับในราคาเพียง 800 บาทต่อคืนเท่านั้นราคาไม่ถึงพันนะคุณแนน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เราได้เห็นบางส่วนเนี่ยฮะที่นำมาเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นกัน เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีน่าจะสนใจพอสมควร และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับรีสอร์ทอยู่เหมือนกันนะคุณแนน
อืม ค่ะ อืม
มีความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวครับ ไปต่อกันที่โครงการที่ 4 เป็นกล่องของขวัญสุดท้ายนี่นะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจทางหลวง จัดทำโครงการส่วนลดพิเศษสำหรับที่พักและโครงการห้องพักทั่วไทย จากใจตำรวจทางหลวงจำนวน 205 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเป็นที่พักให้กับประชาชน ขณะเดินทางระยะไกล เพื่อช่วยลดความเหนื่อยล้าและความอ่อนเพลีย ซึ่งก็เหมาะกับช่วงเวลานี้เป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะว่าประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือเดินทางไปท่องเที่ยว ระยะทางค่อนข้างไกล ก็สามารถแวะพักสำหรับที่พักของตำรวจทางหลวงระหว่างทางกันได้นะครับ ซึ่งตำรวจทางหลวงก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน โดยสามารถลงทะเบียนผ่าน QR Code และก็กรอกข้อมูล โดยเปิดให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนั่นเองครับ
ก็มีทั้งการ ป้องกันซึ่งเป็นเหมือนวัคซีน ไซเบอร์ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีมิติของการบริการนะครับ อย่างวันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณามาที่สำนักงานชาติ มันเป็นการจัดนิทรรศการให้เห็นว่าในปีใหม่เนี่ยจริงๆเรามีเยอะมากครับเยอะมาก แต่ว่าเราเน้นๆอยู่ที่ การป้องกันเกี่ยวกับ เรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่มีการหลอกลวงผ่านทางโทรศัพท์เอาเลขบัญชีไปเอาเบอร์โทรไปนะครับ จริงๆเราเปิด ศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาตั้งแต่1 มีนา 2515 ถ้าเทียบแล้วก็2 ปีกว่า ใน2 ปีกว่าเนี่ยผมคิดว่าพวกเราทุกคนรู้ครับว่า มีการหลอกลวงกันในหลายรูปแบบ แล้วก็หนักๆคือ call center นะครับ แต่จริงๆการหลอกซื้อสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลย ตอนนี้ ได้ให้นโยบายกับทางกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอทเนี่ยไปพัฒนาแอปพลิเคชัน เพราะต้องการเป็นเหมือนวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ ก็มีการต่อยอดมาเรื่อยๆจนตอนนี้ทางสอทได้พัฒนา แอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ตรงนี้ถือว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ระมัดระวังกรณีที่มีการโทรศัพท์เข้ามา หรือมีการหลอกลวงด้วยข้อความใดๆเนี่ยเราสามารถจะตรวจสอบกับแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งเรารวบรวมข้อมูล จากการกระทำผิดที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเรากรอกเลขกรอกเบอร์บัญชีที่เราได้รับโทรศัพท์เนี่ย ถ้าขึ้นตัวแดงเนี่ยคือเป็นข้อมูลของพวกอาชญากรที่เคยก่อเหตุมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำมาถึงขนาดว่าให้ประชาชนได้ดาวน์โหลดนะครับ ทั้ง iOS และ Android สามารถที่จะช่วยในการระมัดระวังได้นะครับ ก็พยายามทำทุกอย่างที่จะให้ประชาชน มีการระวังภัยตัวเองด้วยครับ คือเมื่อวานนี้ท่าน เชิญไปพบเนี่ยก็จะมีทางอธิบดี DSI ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามเรื่องคดี ที่อยู่ที่ DSI นะครับ แต่ว่าเชิญผมไปด้วยเนี่ยเพื่อไปร่วมกันหารือ ว่าในแต่ละคดีเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ อย่างคดี หมอบุญเนี่ย ทางตำรวจเรามีการตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน โดยท่านพลตำรวจโทสำราญบุญมาเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็มีท่านพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์คอยกำกับดูแลทีหนึ่งก็ได้ส่งเรื่องสำนวนการสอบสวนพร้อมพยานหลักฐานต่างๆให้กับ DSI แล้วก็ท่านอธิบดีได้อนุมัติเป็นคดีพิเศษแล้ว เพียงแต่หารือกันว่าเพื่อให้การดำเนินคดีเนี่ย มีความรัดกุมมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีการหลอกลวงประชาชนเนี่ยสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ตำรวจจะเข้าร่วมในการสืบสวนสอบสวนหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อธิบดีDSIจะต้องพิจารณาตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษและข้อบังคับครับ ตอนนี้มีความพยายามครับพยายามอย่างมากที่ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆเราทราบครับ แต่ว่าการหลบหนีของผู้หลบหนีเนี่ยพยายามที่จะหลบหนี เจ้าหน้าที่ของรัฐตลอด เรามีการประสานกับ ทางต่างประเทศครับอินเตอร์โพลก็มีนะและซึ่งเราได้ออก Red Notice ไปแล้วหมายแดงนะครับ ส่วนคดีอื่นที่ท่านนายกก็สอบถามก็เป็น The Icon นะครับว่าทางDSIไปทำไปถึงไหนยังไง ซึ่งทราบว่าDSIได้ส่งสำนวนฟ้องอัยการไปแล้ว สั่งฟ้องสู่อัยการแล้วนะครับ นอกนั้นก็เป็นคดีของหุ้นต่างๆ ที่เคยค้างอยู่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เร่งรัดนะครับ แล้วก็ ได้เชิญท่านพลตำรวจโททัชชัยพลตำรวจเอกทัชชัยปิตานิรบุตรในฐานะหัวหน้าศูนย์อาชญากรรมเทคโนโลยีหรือ PCT เนี่ย ไปสอบถามเกี่ยวกับ แนวทางหรือความคืบหน้าต่างๆที่จะดำเนินการนับจากนี้ไปด้วยคือท่านให้ความสนใจและใส่ใจเรื่องนี้มากเรื่องคดีกับเรื่องอาชญากรรมเทคโนโลยีครับ ผู้บัญชาการสท.ก็รับข้อมูลทุกอย่างที่มีการแจ้งเข้ามานะครับแล้วก็ไปตรวจสอบแล้วก็ดูในเรื่องของการปราบปรามนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องการปฏิบัติ ใน ความเร่งด่วนที่ตำรวจจะต้องดำเนินการนะครับทุกเรื่องครับไอ้ข้อมูลเกี่ยวกับ คนร้ายผู้กระทำผิดวิธีการนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่ทางตร.ให้กับสท.ไปเร่งรัดเรื่องนี้อยู่แล้วครับ แต่อยากจะเรียนว่าวันนี้ที่มีท่านนายกมาเนี่ยนอกจากเรามี Cyber Check ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเนี่ย ตำรวจท่องเที่ยวได้พัฒนาแล้วก็ต้องขอบพระคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งได้ให้งบประมาณมาในเรื่องของการจัดทำแอปพลิเคชัน นะครับThailand Tourist Police หรือตำรวจท่องเที่ยวไทย เป็นการทำแอปพลิเคชันให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวซึ่งเพิ่มถึง8ภาษา แล้วข้อมูลในนั้นจะเป็นเรื่องของการให้บริการการให้ข้อมูล เมื่อลืมของของหายจะแจ้งตำรวจท่องเที่ยวด้วยวิธีใดอย่างไร อันนี้คนไทยก็โหลดได้ครับแต่พอโหลดแล้วเนี่ยข้อมูลนี้จะเป็นลิงก์กับอีกส่วนหนึ่งคือศูนย์ที่จะดูแลนักท่องเที่ยว มีชื่อว่า Tourist Safety Operation Center ตั้งอยู่ที่กองบัญชาการท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติเนี่ยได้มีการใช้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะเข้าไปที่ศูนย์นี้ ซึ่งจะอยู่ 24 ชั่วโมงเมื่อกี้ก็ได้สาธิตให้ท่านนายกรัฐมนตรีดูนะครับก็ถือว่าตำรวจท่องเที่ยว ได้ตอบสนองนโยบายนี้ได้อย่างดีครับนอกนั้นก็เรียนเชิญครับว่าประชาชนเวลาจะไปภาคตะวันออก ปีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่หาที่พักยากมาก ศูนย์ฝึกอบรมของตำรวจอยู่ที่บางละมุง เราได้มีการพัฒนารีโนเวทไปเยอะนะครับแล้วก็ในช่วงปีใหม่เนี่ยจนถึงวันที่ 15 มกราคมท่านสามารถเข้าพักได้ในราคาพิเศษมากๆคือจากที่ราคาสูงเนี่ยประชาชนจะเหลือแค่800นะครับแล้วก็มีพูลวิลล่าก็หลักพันหน่อยแต่ลดลงไปถึง 50% ส่วนตำรวจไปพักห้องธรรมดาก็เหลือแค่600อันนี้เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เป็นของขวัญว่าไปพักที่นี่ราคาถูก แต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะโรงแรมไม่มีเลยเต็มหมดเลยมีหน่วยบริการตำรวจทางหลวงทั่วประเทศ205แห่งไปอยู่ได้พักได้แต่อาจจะต้องมีการประสานงานและจองด้วยเพราะเชื่อว่าประชาชนคงแวะพักเยอะ
ผบ.
ครับ
คะย้อนกลับไปเรื่องข้อมูล call center นิดนึงเห็นล่าสุดคุณเบาะแสเอ้ยคุณทักษิณก็ให้เบาะแสเรื่องที่ตั้งของแก๊ง call center ว่าเป็นอยู่บนตึก 25 ชั้นที่กัมพูชาหรือเขมรนี่แหละคืออันนี้เนี่ยตำรวจได้เบาะแสนี้มาแล้วเนี่ยจะต้องเข้าไปทลายหรือว่าเข้าไปดูเลยไหมคะ
เราเคยให้ท่านทัชชัยเนี่ยไปที่กัมพูชาแล้วมีการประสานแล้วนะครับแต่อย่างว่าครับแต่ละประเทศก็จะมีกฎหมายของตัวเอง สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติจะต้องเคารพต่อกฎหมายของประเทศนั้นด้วย
อืม
ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไว้แล้วนะครับแต่การที่มีผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยท่านผู้บัญชาการสท.ได้มีการรับข้อมูลนี้ไปนะครับแล้วก็ผมก็สั่งว่าให้ตรวจสอบทุกข้อมูลที่มีคนให้ข้อมูลทั้งหมด
ก็คือข้อมูลที่คุณทักษิณให้มาเนี่ยตอนนี้น่าจะ
ให้ทางสท.ไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ไปดูตรวจสอบดูด้วยแล้วก็จริงๆก็คือเมื่อรับมาแล้วเราก็ต้องมีการประสานครับ
ถึง
ประสานว่า เรื่องนี้จริงหรือเท็จแค่ไหนนะครับผู้บัญชาการสท.เนี่ยรับไปแล้วแล้วผมทราบว่าท่านจะกำลังตรวจสอบอยู่นะครับแต่ว่า ในเรื่องการปฏิบัติเราจำเป็นต้องมีการประสานกันระหว่างประเทศครับ
แบบนี้ถ้าคือมีการพูดออกเบาะแสมาขนาดนี้แล้วคือแต่ว่าเรายังไม่ไปดำเนินการเนี่ยเขาจะรู้ตัวทันไหมคะแล้วก็แยกย้ายไปสุดท้ายก็จับขบวนการไม่ได้
การเคลื่อนย้ายหรือว่าการขยับตัวอย่างที่บอกเนี่ยผมคิดว่า ก็เป็นเรื่องไม่ยากนะแต่เจ้าที่ของรัฐเนี่ยจริงๆแล้วเราประสานงานในกัมพูชาตลอดพม่าลาวกัมพูชา คือเราต้องการที่ในประเทศไทยเนี่ยเราตีกรอบของเราทั้งในเรื่องคนบัญชีและเงินนะครับซึ่งเราพยายามที่จะเรื่องคนเป็นยังไงบัญชีเป็นยังไงเงินเป็นไงในประเทศเราเนี่ยเราพยายามซีนแล้วก็ทุกมิติที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะตัดเส้นเลือดตัดวิธีการตัดขั้นตอน ตัดท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มแก๊งพวกนี้ให้ได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตอันเร็วเนี่ยสถิติจะลดลงแต่กับต่างประเทศเนี่ยเรามีข้อมูลจริงแต่เราต้องประสานงานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใดให้ข้อมูลเราพร้อมรับ แล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเราทั้งหมดนะครับก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่
หรือจะต้องระมัดระวังอะไรไหมคะ
จุดเข้าดาวใหญ่ๆก็เป็นเหมือนทุกปีครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับไอคอนสยามนะครับหลายๆที่ซึ่งทราบว่าจะมี
ไอคอนสยาม
นักแสดงนักร้องระดับโลกคุณลิซ่ามาเล่นที่ไอคอนสยามในเรื่องนี้กองบัญชาการนครบาลได้เตรียมแผนในการดูแลการจราจรและความปลอดภัยไว้อย่างเข้มข้น ซึ่งประสานงานกับผู้บริหารของไอคอนสยามแล้วครับอันนี้ได้รับรายงานแล้วนะครับแต่จุดอื่นเนี่ย ยังไงก็ตามเราไม่ละเลยเนื่องจากว่าจะเป็นจุดที่มีการจัดการนับเข้าดาวถอยหลัง ในหลายที่ ผมแล้วก็ผู้บัญชาระดับตล.แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเราจะคอยอยู่ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วจะมีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ชั้น 20 ซึ่งเราจะอยู่ดูตรงนี้ด้วยแล้วก็ให้ท่านรองกับผู้ช่วยเนี่ยออกพื้นที่เพื่อไปดูยังจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ต นะครับกรุงเทพมหานครและอีกหลายจุดขอนแก่นอย่างเงี้ยครับก็มีหลายจุดที่เราต้องไปดูแลซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วท่านผู้ช่วยกับท่านรองก็ออกพื้นที่ดูอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เรามามอบของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนก็เลยมารวมตัวกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนั้นครับไม่ได้ข้อมูลนั้นนะครับทุกอย่างยังเป็นปกติ ครับเราใช้กำลังพล เยอะมากในการดูแลเรื่องนี้และการข่าวครับซึ่งเราประสานกับประชาคมข่าวแล้วก็หน่วยความมั่นคง